นึกถึงโมจิแบบดั้งเดิมของนครสวรรค์ต้องนี่เลยค่ะ MM โมจิต้นตำรับขนมโมจิจากจังหวัดนครสวรรค์สั่งซื้อได้ที่ Shopee เลยนะคะ มีส่วนลดพิเศษ 10% สำหรับพวกเรา 23 Mania ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
สำหรับฝั่งตะวันตกเนี่ยครับเรารู้แล้วว่า Phoenix Suns คือทีมที่เข้าสู่ NBA Finals เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในฝั่งตะวันออกเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ได้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมการแข่งขันในวันนี้ครับเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังประเด็นสำคัญต่างๆมากมายครับในเกมการแข่งขันช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา2คนแล้วก็ทีมงาน 23 Mania ด้วยนะครับเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT นะครับวันนี้ทีมอันดับ 3 Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ 5 Atlanta Hawks เกมที่ 5 ครับ
และก็เป็นไปตามคาดนะคะ ยานิส อันเทโตคุมโปเนี่ยไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ค่ะ ทางทีมเนี่ยเลยขยับเอาบ๊อบบี้พอร์เทสขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก ในขณะที่ atlanta ฮอคส์ trae young ยังคงมีอาการบาดเจ็บไม่พร้อมลงทำการแข่งขัน พวกเขาเลยใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมค่ะ คือเอาตัวลูวิลเลียมขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก เปิดเกมมาค่ะ 2 ตัวหลักของ milwaukee Bucks ออกตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ jrue holiday ทั้งเก็บแต้มใต้แป้นค่ะ แล้วก็ยิง 3 คะแนนร่วมกับ kris middleton ออกนำไปก่อน 10-2 ฮอคส์เนี่ยยังคงเน้นการยิงวงนอกแล้วพวกเขาก็พลาดค่อนข้างเยอะในขณะที่ milwaukee Bucks เน้นการโจมตีวงในค่ะวันนี้นะคะทั้ง jrue holiday แล้วก็ brook lopez โอ้โหฮอตแล้วก็ร้อนแรงมากๆอัดวงในเป็นว่าเล่นแต้มเนี่ยก็ค่อยๆห่างออกไปนะคะจบ
ใช่
quarter แรกค่ะ milwaukee Bucks นำห่างกว่า 14 แต้มพอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ atlanta ฮอคส์ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีวงในของ milwaukee Bucks ได้เลยค่ะวันนี้ทั้งลูวิลเลียมค่ะเควินเฮอร์เรอร์แล้วก็จอห์นคอลลินเนี่ยเงียบๆนะคะในขณะที่ milwaukee Bucks ค่ะวันนี้ได้บ๊อบบี้พอร์เทสที่ลงมาแทนยานิสเนี่ยโอ้โหลงมานะคะเก็บแต้มวงในครั้งแล้วครั้งเล่าแถมยังมีการยิง
ยอด
3 คะแนนนะคะสร้างความสุขแล้วก็ความ happy ให้กับแฟนๆในสนามนี่เป็นอย่างมากแต่ atlanta ฮอคส์ค่ะก็ได้ทัพสำรองเนี่ยที่ช่วยตัวจริงทำแต้มเข้ามาแล้วก็ช่วยไล่เข้ามาจนกระทั่งจบครึ่งแรกเนี่ยไล่มาเหลือตาม 9 แต้มเท่านั้นพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกตัวได้ดีทั้งวงในแล้วก็วงนอกแต่ bucks มีเกมรับที่ดีกว่าแล้วก็วงในที่ต่อเนื่องมากกว่านำโดย brook lopez ค่ะวันนี้นะคะยัดห่วงเป็นว่าเล่นเลยค่ะยัดเอายัดเอาแถมยังช่วย rebound แล้วก็เกมรับอย่างต่อเนื่องทั้งเกมค่ะฮอคส์พยายามไล่อย่างไรเนี่ยก็ห่าง2หลักตลอดค่ะ
ครับ
bucks ไม่เปิดโอกาสแม้กระทั่งให้ตีเสมอเลยค่ะแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบเหนือชั้นเลยนะคะและผลงานของผู้เล่นในทีม atlanta ฮอคส์ได้บอกดานโนวิช 28 แต้ม 5 rebound 4 assist ยังคงยิงดีมากนะคะอาการที่เข่าของเขาเนี่ยน่าจะดีขึ้นมากวันนี้ยิง 3 คะแนนไป 7 ลูกดานิโล แกรินาลี 19 แต้ม 3 rebound ช่วยทีมเยอะมากค่ะจอห์นคอลลิน 19 แต้ม 8 rebound แรกๆหายไปจากเกมเลยนะคะกว่าจะมา milwaukee Bucks ได้ brook lopez 33 แต้ม 7 rebound field goal 77.8%ค่ะสุดยอดเลยค่ะวันนี้ kris middleton 26 แต้ม 13 rebound 8 assist เกือบจะ triple double ค่ะ jrue holiday 25 แต้ม 13 assist นี่ก็ double double นะคะ จบเกม Milwaukee Bucks รวมพลังเอาชนะ Atlanta Hawks ขึ้นนำซีรีส์ 3-2
สำหรับ Atlanta Hawks ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยทาง
อือฮึ
trae young เนี่ยเขาได้มาทำการซ้อมทำการวอร์มนะครับตรวจสอบร่างกายว่าเขาจะสามารถลงทำการแข่งขันไหวหรือเปล่า
อือฮึ
แต่พอระหว่างทำการซ้อมครับทำการวอร์มต่างๆเนี่ยเวลาจังหวะที่เขาจะข้ามเวลาจะสร้างจังหวะทำแต้มของตัวเขาเองเนี่ยเขายังรู้สึกเจ็บตลอดนะครับเรียกว่าเล่นไปแยกเขี้ยวไปโอ้ยเจ็บอะไรประมาณแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่ทำให้
ค่ะ
trae young และก็ทีมเนี่ยเขาตัดสินใจว่าในเกมวันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งลงเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาการมันจะกลับมาหนักเหมือนเดิมอย่างที่เคยบอกเนี่ยครับนักกีฬาการเล่นที่มีสไตล์คล้ายๆอย่างของ
ค่ะ
trae young หรือจะเป็นไครีเออร์วิงสเตฟเฟนเคอรีอะไรพวกนี้เนี่ยการใช้งานข้อเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างหนักพออยู่ในระดับของการเล่นที่แบบสร้างจังหวะของตัวเองแล้วเจ็บหรือว่าการสร้างจังหวะในการทำแต้มแล้วเจ็บแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะลงทำการแข่งขันอย่างยิ่งเลยครับแต่แว่วๆมานะครับว่าเกมหน้านี้เนี่ยทางทีมและตัวของ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
trae young เองเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถลงทำการแข่งขันได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาแล้วครับไม่สามารถแพ้ได้อีกแล้วถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็หมายความว่าฤดูกาลซินเดอเรลล่าของพวกเขาเนี่ยจะจบลงทันทีเปิดเกมขึ้นมาวันนี้ครับเห็นความแตกต่างชัดเจนหากเทียบกับเกมที่ผ่านมาผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยไม่มีความกระตือรือร้นเลยครับในช่วงเปิดเกมโดน
อืมค่ะ
Milwaukee Bucks เนี่ยโจมตีต่อเนื่องเลยครับมันจะเป็นวงในวงนอกความกระตือรือร้นต่างๆเนี่ยเทียบกับเกมที่ผ่านมาไม่ได้เลยผู้เล่น
อืม
frontcourt ของพวกเขานะครับทั้ง 3 คนเลยไม่ว่าจะเป็นเควินเฮอร์เตอร์จอห์นคอลลินและก็คลินต์คาเพล่าทั้ง 3 คนนี้นะครับก่อนจะจบ quarter ที่2เนี่ยเพิ่งมีอยู่ 4-6 แต้มเท่านั้นเองในขณะที่ frontcourt ของ Milwaukee Bucks เนี่ยกดไปถึง 30 แต้มแล้วนะครับนี่คือความแตกต่างคำว่า frontcourt เนี่ยน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า frontcourt คือผู้เล่นตำแหน่ง forward เนี่ย2คนแล้วก็ center อีก 1 คน 3 คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวหน่วยทะลวงฟันวงในหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรับต่างๆก็ตามเนี่ยวันนี้เป็นรองแบบชัดเจนมากๆครับจอห์นคอลลินเนี่ยเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับในช่วงแรกๆเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแทบจะหายไปจากเกมเลยเขาเพิ่งเริ่มทำแต้มได้แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยในช่วงครึ่งหลังแต่มันก็ไม่มากพอครับในขณะที่เควินเฮอร์เตอร์นะครับกับคลินต์คาเพล่าเนี่ยทั้ง2คนในเกมบุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยมีปัจจัยในการเล่นเท่าไหร่ครับการทำแต้มของเขายังคงต่ำนะครับการ
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
rebound ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับมองว่าการที่ทีมเนี่ยขาด
อือฮึ อือฮึ
trae young ไปเนี่ยผู้เล่นทั้ง3คนครับไม่ว่าจะเป็นจอห์นคอลลินนะครับคลินต์คาเพล่าแล้วก็เควินเฮอร์เตอร์เนี่ยทั้ง3คนนี้เนี่ยเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งครับที่ต้องขายคู่กับ
ค่ะ
trae young พอขาด trae young ไปปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนนี้เนี่ยความโดดเด่นความน่ากลัวต่างๆเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะจอห์นคอลลินกับคลินต์คาเพล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะอืม
เห็นชัดมากๆปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า trae young เนี่ยเขาจะโยนทอยไปให้คลินต์คาเพล่าเนี่ยเดี๋ยวก็กดลงห่วง
อะฮะ
ยัดห่วงครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นเดียวกับจอห์นคอลลินพอไม่มี trae young ครับ2คนนี้เนี่ยโอกาสในการสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างยากมากขึ้นเรื่อยๆครับหลายๆคนก็ถามแอดมินเข้ามานะครับว่าทีมทีมนึงเนี่ยจะมี star เบอร์หนึ่งของทีมเนี่ยหรือจะเป็น all star superstar สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาอะไรมาเป็นตัววัดแอดมินอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ในพื้นฐานความคิดของแต่ละคนครับแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันบางคนมองว่าคนนี้เนี่ยเป็น
อะฮะ อือฮึ
all star เท่านั้นเนี่ยไม่ถึงกับซูเปอร์สตาร์หรอกหรือคนนี้เป็นแค่ star ระดับหนึ่งไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นความคิดเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนจริงๆแต่ในส่วนตัวของแอดมินอยากจะบอกเพื่อนๆให้มองแบบนี้ครับว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่าความเป็นสตาร์ต่างๆเนี่ยให้มองเกมเยือนมองเกมนอกบ้านแบบนี้ครับผู้เล่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมหรือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการเล่นเกมบุกที่ดีนะครับต่อเนื่องสม่ำเสมอในฐานะทีมเยือนในช่วงที่จังหวะบีบๆทีมต้องการแต้มเนี่ยเขาสามารถทำให้กับทีมได้ลูกยิง
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
big shot เนี่ยลูกยิงที่เปลี่ยนเกมได้เนี่ยผู้เล่นเหล่านี้จะต้องทำได้และที่สำคัญครับในช่วง moment สำคัญสำคัญเขาจะต้องไม่หายไปจากเกมเขาจะต้องทำได้ไม่ว่าจะเป็นลูกตัดสินไม่ว่าจะเป็นลูกแบบชี้ชะตาวินาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดกลุ่มคนเหล่านี้ทำได้เนี่ยนะครับนี่คือตัวชี้วัดเบื้องต้นง่ายๆเลยครับความเป็นสตาร์และข้ามขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ครับแม้ว่า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม
trae young เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ใช่ระดับโอ้โหไมเคิลจอร์แดนโคบี้ไบรอันอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดวัดพื้นฐานมาตรฐานเบื้องต้นของความเป็นสตาร์ของเขาเนี่ยเขาผ่านหมดเลยนะครับ
อือฮึ นั่นน่ะสิคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเยือนนอกบ้านลูกยิงสำคัญสำคัญหรือแม้จะเป็น
อืม ใช่ค่ะ อืม
moment ใหญ่ๆเนี่ยไม่เคยหายไปจากเกมเลยนี่คือใจครับของคนที่จะแบบก้าวเข้ามาเป็นสตาร์
ค่ะ
all star ซูเปอร์สตาร์ในอนาคตค่อนข้างแน่นี่คือตัวชี้วัดเบื้องต้นง่ายๆเลยครับ
อือฮึ ตัวว่าปัญหาในเกมวันนี้ค่ะไม่ใช่การเล่นเกมบุกนะคะเพราะว่า Atlanta Hawks ดูแล้วเนี่ยก็ยังคงมีเกมบุกที่ดีค่ะการยิง3คะแนนเนี่ยก็ดีกว่า Milwaukee Bucks แต่ปัญหาจริงๆของเขาเนี่ยคือการเล่นเกมรับค่ะโดยเฉพาะเกมรับใต้แป้นค่ะพื้นที่บริเวณรอบๆห่วงเนี่ยค่ะในวันนี้นะคะแต้มเนี่ยห่างกันกว่า30แต้ม 66-36 ห่างมากเกินไปค่ะแบบนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆในยามที่
จริงครับ
Milwaukee Bucks เนี่ยไม่มียานิสค่ะพวกเขาควรจะต้องทำให้ดีกว่านี้นี่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีหรือว่าไม่มียานิสเนี่ยพวกเขาก็ยังคงเสียแต้มใต้แป้นเนี่ยพื้นที่รอบๆห่วงมากขนาดนี้
ถูก ในส่วนของลูวิลเลียมในเกมวันนี้นะครับไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในเกมที่ผ่านมาแม้ว่าเขายังมีการทำแต้มที่ค่อนข้างโอเคก็ตามแต่อีกจุดหนึ่งครับนอกจากการยิง3คะแนนอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยที่
อือฮึ
Atlanta Hawks ดีกว่า Milwaukee Bucks นั่นคือแต้มจากทัพสำรองครับการที่เขามีดานิโล กาลินารีเนี่ยครับถือว่ามีค่าให้กับทีมเป็นอย่างยิ่งการยิง2คะแนนระยะกลางหรือจะเป็น3คะแนนเนี่ยดานิโล
อือฮึ
กาลินารียังคงทำได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับการทำแต้มของเขาเนี่ยทำให้ทีม
ค่ะ
Atlanta Hawks ยังคงพยายามเกาะอยู่กับ
อือฮึ
Milwaukee Bucks ได้ตลอดทั้งเกมเลยครับไม่โดนนำห่างเละเทะรวมไปถึงแคมเรดดิชและก็ rookie ออนเยกาโอคองวูด้วยนะครับทั้ง2คนนี้ก็ถือว่าพยายามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ
อือฮึ
rebound การช่วยเกมรับต่างๆครับแม้ว่าจะเป็นรองวงในมากมายก็ตาม
เพียงแต่วันนี้ค่ะ Atlanta Hawks เขามีการออกตัวที่ไม่ดีค่ะเกมรับเนี่ยที่ปล่อยให้ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถโจมตีวงในได้ครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาอีกหนึ่งจุดที่ตูนคิดว่ามีผลต่อเกมการแข่งขันค่ะก็คือการออกตัวที่ไม่ดีนะคะเกมรับเนี่ยที่ปล่อยให้ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถโจมตีวงในได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเลยทำให้ Atlanta Hawks เนี่ยค่ะตกอยู่ในสถานการณ์หลังชนฝาค่ะตามสถิติเนี่ยนะคะทีมที่ขึ้นนำก่อน3-2 จากซีรีส์ที่เสมอกัน2-2เนี่ยทีมที่ขึ้นนำเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะไปได้มากถึง 70%เรามาติดตามชมกันค่ะว่าในเกมหน้าเนี่ย Milwaukee Bucks จะสามารถปิดซีรีส์ได้ไหม หรือว่าจะเป็น Atlanta Hawks ที่ยื้อชีวิตไปได้อีกค่ะ
หันไปมองในฝั่งของ Milwaukee Bucks กันบ้างครับ ในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ เขาสามารถก้าวขึ้นมาทดแทนการขาดไปของยานิส อันเทโตกุมโปได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ และก็เป็นอย่างที่พวกเรา 2 คนคาดไว้ในเมื่อวานเนี่ยนะครับว่าทั้ง
ค่ะ
kris middleton และก็ jrue holiday เนี่ยควรจะต้องมีระดับอย่างน้อย 25 แต้ม ลงสนามอย่างน้อยคนละ 40 นาที แล้ววันนี้ก็เป็นแบบนั้นเป๊ะเลยครับ
อืม
kris middleton เนี่ยมี 26 แต้มกับ 13 rebound 8 assist เกือบจะเป็น triple double เลยนะครับนั่นหมายความว่านอกจากการทำแต้มแล้วเนี่ยเขายังมีการ rebound การสร้าง play ให้กับเพื่อนเรียกว่าหมดจดมากๆ
อืม
ในขณะที่ jrue holiday เนี่ยแหละครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลย jrue holiday เนี่ยโจมตีวงในยิง 3 คะแนน ช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งสร้าง play วันนี้เนี่ยเขา assist ไปถึง 13 ครั้งเป็น
อืม
double double อีกคนหนึ่งผลงานของ
ค่ะ
jrue holiday ในวันนี้เนี่ยทำให้เขากลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Milwaukee Bucks ไม่น่าเชื่อเลย ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 25 แต้มกับ 10 assist ในเพลย์ออฟแบบนี้ทีม Milwaukee Bucks เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1968 นะครับแต่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับมาเป็น jrue holiday ในเกมวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับผลงานดีมากๆ
อืม ค่ะ
2 คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นไปตามคาดแต่สิ่งที่เกินคาดในเกมวันนี้ครับนั่นคือ
อือฮึ
brook lopez brook lopez ในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าผลงานโดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะการโจมตีวงในวันนี้ไม่มีผู้เล่นคนไหนของ
ค่ะ
Atlanta Hawks เนี่ยจะต้านทานการโจมตีวงในของ
อืม
brook lopez ได้เลย การยิง 3 คะแนนวันนี้ไม่ทำงาน แต่การทำแต้มใต้แป้นการยัดห่วงการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้ brook lopez ทำได้ดีมากๆ และก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับวันนี้เขากดไปถึง
อือฮึ
33 แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น
อือฮึ
NBA Playoff ของตัวเขาเองเลยนะครับและอย่างที่บอกครับแต้มเยอะไม่พอครับยังมีประสิทธิภาพวันนี้กดไปถึง
ค่ะ อือฮึ
77.8% การทำระดับ
อืม
77.8% field goal เนี่ยนะครับเขายิง 18 เข้า 14 ถือว่าเป็นอันดับ 4 นะครับตลอดกาลของทีม Milwaukee Bucks เป็นรองแค่ยานิส อันเทโตกุมโปในปี 2020 ที่ทำเอาไว้ 85.7% ครับและอันดับ 2 อันดับ 3 ก็คือคารีมอับดุลจาบาที่ 81.3% ตอนนั้นคารีมอับดุลจาบาใช้ชื่อว่าลูอัลซิดอร์นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็กลายมาเป็น brook lopez 77.8% นี่ถือว่าสูงมากๆนะครับประสิทธิภาพนี่คือยัดห่วงเน้นๆเลย
อืม ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปเนี่ย brook lopez เขาคือ draft อันดับ 10 นะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ draft อันดับ 10 ปี 2008 ถือว่าเป็นตัวหลักของบรุกลินเนสเลยในช่วงหนึ่งเขาสามารถทำแต้มเฉลี่ยนะครับช่วง peak ๆเนี่ยระดับเฉลี่ย 20.8 แต้มต่อเกมนะครับไม่ธรรมดาเคยติด
อืม
All Star ด้วยนะครับเกมของเขานี่คือเน้นวงในเลย จนกระทั่งมาถึงปี 2017 เนี่ยครับในยุคที่ 3 คะแนนเนี่ยมีความสำคัญมีการเปลี่ยนแปลงในการเล่นมากมายครับใน
ค่ะ อืม
NBA ที่เกิดขึ้น เขาถือว่าเป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งคนที่หันมายิงวงนอกและก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับยิงระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าใช้งานได้เลยแล้วก็หวังผลได้เลยจริงๆ หลังจากนั้นครับ brook lopez เนี่ยก็ไม่ค่อยเล่นวงในครับจนกระทั่งวันนี้ครับเหมือนย้อนยุคนิดนึงวันนี้นี่คือโจมตีวงในรัวๆเลยครับไม่มีการทำแต้มจาก
อือฮึ
3 คะแนนเลย ถือว่าเป็นการย้อนยุคได้ถูกวันมากๆ มากๆนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาต้องการการทำแต้มของ
อือฮึ
brook lopez ก้าวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือบ๊อบบี้พอร์ติสค่ะที่การลงมาทำการแข่งขันในวันนี้ถือว่าเป็นการลงแทนยานิสนะคะและการลงเป็นตัวจริงในวันนี้ค่ะถือเป็นการลงตัวจริงเกมแรกในเพลย์ออฟของตัวเขาเองแล้วเป็นยังไงล่ะคะจากคนที่ไม่ได้เล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวในซีรีส์ที่ผ่านมาซีรีส์นี้กลายเป็นกุญแจสำคัญค่ะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆเขาลงมาช่วยทำแต้มวงในนะคะช่วยยิง3คะแนนค่ะช่วย rebound รวมไปถึงการเล่นเกมรับแล้วก็การขโมยและเปลี่ยนเป็นแต้มแบบงามๆที่อีกหลายต่อหลายครั้งเท่านั้นยังไม่พอค่ะเขายังช่วยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมค่ะเรียกความคึกของแฟนๆวันนี้บ๊อบบี้พอร์ติสกดไปถึง 22 แต้มถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองในเพลย์ออฟด้วยการพยายามยิงมากถึง 20 ครั้งเท่ากับ kris middleton เท่ากับ jrue holiday เลยนะคะวันนี้แฟนๆในสนามเนี่ยต่างตะโกนบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้การลงมาทำการแข่งขันแทนยานิสในวันนี้อะทำให้ milwaukee Bucks กลายเป็น Big Four เลยค่ะคือผู้เล่นตัวจริงทั้ง 4 คนเนี่ยมีแต้มมากกว่า 20 แต้มยอดเยี่ยมมากค่ะ
บ๊อบบี้พอร์ติสในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างที่แอดมิตูนพูดเป๊ะเลยครับเขามีเกมบุกที่ดีกว่า PJ Tucker นะครับแถมช่วยเกมรับได้ในส่วนของ PJ Tucker เนี่ยก็ยังคงเน้นอยู่การเล่นเกมรับครับการ rebound การช่วยสกรีนทุกอย่างเนี่ยนี่คือหน้าที่ของ PJ Tucker เขาอาจจะทำแต้มน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าการเล่นเกมรับการทุ่มเทเนี่ยเขาก็ยังคงทำได้อย่างดีต่อเนื่องแต่ปัญหาของ
ค่ะ
Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้ครับยามที่ทีมขยับเอาบ๊อบบี้พอร์ติสเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงปุ๊บเนี่ยทัพสำรองของพวกเขาค่อนข้างยวบเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะบรินฟอร์ดเนี่ยตั้งแต่จบซีรีส์ที่เจอกับไมอามี่ฮีทเนี่ยเหมือนความแม่นหายไปเลยครับความมั่นใจการยิงต่างๆเนี่ยลดลงก็เลยทำให้ปัญหาของ Milwaukee Bucks อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นคือการยิง
อือฮึ
3 คะแนนแพทคอนตันกับบรินฟอร์ดจะต้องทำให้ดีกว่านี้ครับและภาพรวมทั้งหมดของทีม
ค่ะ
Milwaukee Bucks ก็เช่นเดียวกันครับจริงๆแล้วการยิง 3 คะแนนนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับของ Milwaukee Bucks แต่พอเข้า Play-off ปีนี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนของพวกเขาตกลงไปครับไม่น่าเชื่อเลยว่าการยิง 3 คะแนนจะหายไปเยอะขนาดนี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าเกิดไม่รีบแก้ไขเนี่ยแล้วผ่านเข้ารอบต่อไปหรือว่าเกมหน้านี้เนี่ยอาจจะเดือดร้อนขึ้นมาก็เป็นได้ครับในส่วนของยานิสอันเทโตคุมโปครับโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยยังไม่มีอัปเดตนะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่แต่เขาก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตัวของยานิสเองเนี่ยก็ได้มาทำการ
อืม ค่ะ
weight training อย่างต่อเนื่องครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มาซ้อมร่วมอยู่กับทีมส่วนตัวแอดมินนะครับมองว่าเกมหน้านี้เนี่ยตัวของยานิสอันเทโตคุมโปก็ยังไม่น่าจะสามารถลงทำการแข่งขันไหวครับเพราะว่าการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
แม้ว่าโชคดีเส้นเอ็นจะไม่มีการฉีกขาดก็ตามเนี่ยแต่ก็ถือว่าค่อนข้างหนักมากนะครับเขาน่าจะยังคงต้องทำการพักต่อไปครับในซีรีส์นี้เนี่ยไม่ว่าจะมีเกม
ค่ะ
7 หรือเปล่าเนี่ย
อะฮะ
คิดว่าไม่น่าจะลงทำการแข่งขันไหวครับดังนั้นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเนี่ยจะต้องก้าวขึ้นมาแล้วก็เล่นให้ได้อย่างเกมวันนี้ครับพายานิสเนี่ยเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ให้จงได้ซื้อเวลาให้ยานิสเนี่ยได้พักให้มากที่สุดครับนี่คือสิ่งที่ทีมจะทำได้ดีที่สุดครับตัวของยานิสในวันนี้นะเขามาถึงสนามด้วย
อืม ใช่ค่ะอือฮึ
Zoom Freak 2 สีน้ำเงินสวยงามมากๆครับแต่พอเกมเริ่มทำการแข่งขันครับเขามาชมเพื่อนๆข้างสนามนะครับด้วยรองเท้าตัวใหม่ของเขาครับ
อือฮึ ค่ะ
Zoom Freak 3 ครับที่จะวางขายในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับถ้าเกิดเขาไม่บาดเจ็บเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งใจจะใส่
อือฮึ
Zoom Freak 3 ตัวใหม่เนี่ยแหละครับในเกมการแข่งขันวันนี้ต่อหน้าแฟนๆในสนามเนี่ยแหละครับวันนี้ก็เลยต้องให้พี่ชายเนี่ยลงทำการแข่งขันแล้วก็ใส่แทนไปก่อนแต่สีสดใสมากๆนะครับเหมือนเป็นสีโอโรสป่ะครับสีอ่อนๆสบายตามากๆครับเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยก็เข้าเมืองไทยแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่
หลังจากจบเกมการแข่งขันครับบ๊อบบี้พอร์ติสที่วันนี้เนี่ยถือว่ามีผลงานโดดเด่นนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเขาถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งคนของเกมการแข่งขันเขาพูดให้ฟังครับเขาบอกว่าการตัดสินใจที่มาร่วมทีม Milwaukee Bucks เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆสำหรับชีวิตของเขาย้อนกลับไปเนี่ยเขาบอกนะครับว่าเขาอยู่กับทีมที่แพ้มากกว่าชนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นของเขาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจกับการแข่งขันสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นอย่างชิคาโกบูลส์วอชิงตันวิซาร์ดหรือจะเป็นนิวยอร์กนิกล้วนแล้วแต่แพ้มากกว่าชนะตลอดเลยนะครับในช่วงที่บ๊อบบี้พอร์ติสเนี่ยเขาอยู่กับทีม
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
แต่ในเกมวันนี้ครับเขาบอกเลยว่า Milwaukee Bucks เนี่ยเป็นทีมที่แตกต่าง เป็นทีมที่มุ่งหวังถึงแชมป์เขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างครับจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมและก็ทิ้งท้ายว่า
อะฮะ
the cream always rise to the top หลายๆคนก็อาจจะสงสัยครับว่า the cream นี่คืออะไร
อืม
พวกเราสองคนเนี่ยเคยทำวิดีโอนะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของชื่อทีมคำว่า
ค่ะ
the cream เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยทางเมือง
อือฮึ
milwaukee เนี่ยเขามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่า Cream City ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยการที่จะมาทำอิฐก่อสร้างเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้ดินมาผสมและสร้างเผาขึ้นมาแล้วก็ออกมาเป็นก้อนอิฐเพื่อสร้างตึกสร้างบ้านอะไรนี่ใช่ไหมฮะดินของเมือง
อืม
milwaukee เนี่ยนะครับพอเอามาผสมครับเอาไปเผาออกมาเป็นอิฐเนี่ยมันจะมีสีนวลๆครับคล้ายๆกับสีครีม
อะฮะ
ตึกรามบ้านช่องเก่าๆเนี่ยจะออกมาเป็นสีครีมหมดเลยครับนี่คือที่มาที่ไปของคำว่า Cream City แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเห็นน้อยลงนะครับแต่นี่คือที่มาที่ไปของคำว่า
อือฮึ
Cream City แล้ววันนี้ครับ Cream City ก็สามารถทำสำเร็จครับพวกเขาสามารถขึ้นนำซีรีส์ได้
ค่ะ อืม
3-2 เรามาติดตามชมกันนะครับตอนนี้เขาขาดอีกแค่เกมเดียวเท่านั้นจะสามารถเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ได้ครั้งสุดท้ายที่ทำได้เนี่ยคือปี
อืม
1974 นะครับหรือพูดง่ายๆคือ 47 ปีผ่านมาเนี่ยนานมากๆนะครับเกือบจะครึ่ง century ครึ่งศตวรรษเนี่ยแหละครับเรามาติดตามชมว่าพวกเขาจะสามารถปิดซีรีส์ได้หรือเปล่า หรือว่าจะโดน Atlanta Hawks เนี่ยยื้อมาเกม
อืม
7 อีกเช้าวันอาทิตย์นะครับ 7 โมงครึ่งเวลาเดิมเลยครับห้ามพลาดครับ
ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะจะจบที่เกม 6 หรือเกม 7 คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ และท้ายสุดนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา 23 Mania ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe ค่ะ subscribe เลยค่ะ ที่โลโก้ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ